เช้าวันหนึ่งในห้องนอนเล็กที่อบอุ่น หญิงสาวผู้สง่างามคนหนึ่งยืนอยู่ท่ามกลางแสงแดดอ่อนๆ Freen นักแสดงสาวไทยผู้เก็บงำความรู้สึกไว้ในรอยยิ้ม ในมือของเธอคือช่อกุหลาบสีแดงที่ไม่ได้มีไว้เพื่อโชว์ แต่มีไว้เพื่อใครบางคนที่เธอเฝ้ามองมาตลอด และวันนี้เธอจะไม่เพียงแค่มอง แต่จะก้าวเข้าไปหาใกล้ๆ แม้เพียงชั่วครู่ ในขณะที่แสงแฟลชสาดส่องและเสียงเชียร์ดังกึกก้อง เธอเดินทางมาถึงงานแถลงข่าวหนังเรื่องใหม่ของ Becky ที่จัดอย่างหรูหราอย่างเงียบเชียบ Freen ซ่อนตัวใต้หมวกและแว่นตาสีดำ แต่หัวใจของเธอชัดเจนยิ่งกว่าสิ่งใด มือของเธอยังคงกอดช่อดอกไม้นั้นไว้แน่น ในโลกที่ใครๆก็จับจ้อง แต่เธอเลือกที่จะมองเพียงผู้หญิงของเธอคนเดียว Becky เดินลงจากเวทีในชุดเดรสขาวหรูหรา เธอหันมาก็เจอกับ Freen ในมุมเงียบสงบที่ไร้เสียงสื่อ และที่นั่นคือจุดที่สองหัวใจได้พบกัน Becky ในชุดเดรสขาวที่งดงามหันมาเจอคนที่เธอคิดถึง ช่อดอกไม้ในมือ Freen ไม่ได้มีแค่ดอกไม้ แต่มีกำลังใจทั้งหมดของเธอ Freen พูดเบาๆ พี่ภูมิใจในตัวหนูเสมอนะ เรารู้กันแค่สองคนก็พอ แววตาของ Becky ตอบกลับโดยไม่ต้องเอ่ยคำใด และในช่วงเวลาสั้นๆนั้น โลกภายนอกก็เงียบไป เหลือเพียงหัวใจสองดวงที่สื่อสารกัน ไม่กี่นาทีต่อมา Becky กลับขึ้นเวทีอีกครั้ง ในมือของเธอมีช่อกุหลาบแดงแนบอก และในแววตามีพลังที่แตกต่างจากเมื่อครู่ ไม่มีใครรู้ว่าดอกไม้พวกนั้นมาจากใคร แต่เธอรู้และรอยยิ้มของเธอบอกเล่าทุกอย่างได้ดีกว่าคำพูดใด ขณะที่เสียงปรบมือยังไม่จางหาย หญิงสาวในเสื้อเชิ้ตครีมคนเดิมกำลังเดินห่างออกไป Freen ถอดหมวกเผยให้เห็นผมยาวสีดำที่พลิ้วตามลม ใบหน้าของเธอสงบแต่เต็มไปด้วยความรู้สึก ไม่มีใครรู้ว่าเธอเคยมาที่นี่ ไม่มีภาพใดที่บันทึกเธอไว้ แต่ในหัวใจของ Becky ความทรงจำนั้นชัดเจนยิ่งกว่าแสงใดในวันนั้น